สบายดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคนเนาะ พบพ้อกับช่องเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง พบพ้อกับคนอยู่ป่าเนาะ อยู่ป่าอยู่บ้านนอก เข้าเมืองพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พาพี่น้องมาเข้าเมือง มาซื้อของกินพี่น้อง นานๆทีสิได้มาเนาะ เพื่อสิได้มานี่บ่แม่นของค่อยพี่น้องเอ้ย เห็นแต่อยู่พู้นแหละ
ปลาหมึกไหม อยู่ไส
เดี๋ยวอยู่กับปลาหมึกตัวใหญ่นะแต่ว่า
ใช้พวกตัวนี้ไปใช้บ่ได้
ไปพี่น้อง สิซื้อปลาหมึกพี่น้อง ป้าเพิ่นลงมาเลยเพิ่นว่าอยากปลาหมึก เฮาก็เลยเข้ามาซื้อปลาหมึกให้ป้าเพิ่น จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะพี่น้อง ช่องเขยหล่าเนาะ กดซับสไครบ์ นี่ป้าเพิ่นว่าอยากปลาหมึก เอาปลาหมึกอันนี้ละว่า เอาอันนี้ หยัง
โลเท่าใดวะ นี่ใส่เจ้าของ
จัก นี่นี่ บ่
โลนี่แหละปลาหมึก
35 เขาเจ้าที่ร้อยละ 35 ขอโทษขออภัยพี่น้อง สิเอาอยู่ เอาจักโล เอา 2 โล เอาปลาหมึก 2 โลพี่น้อง
นี่บ่ได้เอาบ่
ใส่สิ่ง ไปส่องมึงนะ เบิ่ง 2 โลพี่น้อง 2 โล
2 โลวะ 70 พัน
จ่ายป่ะ ร้อยละ ร้อยละเท่าใด
เอาโลละ 100 ก็ได้
เออ โลละ 100 จ่ายไป
550 เด้อค่ะคุณพ่อ
มาพริกแดงให้หน่อย
ไปเข้าไปพู้นโลด หอมหมดนะ พริกแดงแล้วก็หอมพร้อมแล้วแหละ
หอม
มีอยู่บ่ มักเล่นเอาอยู่บ่
สิไปใส่หยัง
ให้แล้ววะ บัดเธอมี ได้มาแล้วพี่น้อง 2 โล <laughs> บ่ได้อึดปลาหมึกนะ
มาหากินแล้วไอ้ ป้าว่ามีอยู่นั่นนี่
เอ้า กันนั่นแหล้วข้อยก็เห็นนั่นอยู่สุดพี่ว่าเจ้ามาย่างเห็นก่อน
เจ้าก็บอกว่าโอ้เห็นกู
ไปพี่น้อง โอ้ยโทษ <laughs> โอ้โหไปถือ โอ้แถวนี้โซนเสื้อผ้าพี่น้องอ่ะ
ละ
โซนเสื้อผ้าพี่น้องนี่ เต็มเลย
350 70,000 200
เขาเจ้าไล่เงินซ้ำเหมือนกัน โอ้ยเสื้อผ้าเต็มเลยพี่น้องมีแต่ อันงามๆมีแต่ตัวงามๆ เป็นอะไรคือยึงมือ
คนลูกปั้นหนึ่ง
รูปยังพันหนึ่ง
คนซื้อต้นสอง
<laughs> ต่อไปเฮงกระติกแหละ เนาะพี่น้องมื้อนี้นี่ เสียมบ่มีบ่เสียมโบราณ ชื่อเสียมโบราณ โอ้ยร้านขายเงินขายเพชร อันนี้คือ รถเต็มเลย ของอยู่ของกินเพียบเนาะ ชื่อหยังไปฝากลูกสาว
ลูกศิษย์เนาะ
เออ ซื้อลูกชิ้นไปฝากลูกสาวพี่น้อง
ตรงไหน
โลแตงโม ลูกซี่
เนี่ยสีเหลืองของมีเนาะ
เขียวกับงัวดำแนวละสอง แล้วก็ซื้อ
หมอน่ะมากินแต่สีนี้
สีหยังสีเหลือง
ดอกนึง
มีอยู่สัตว์สีเหลือง
ข่อยในเด้อ หม่ำบอกหันอีอุ้ยอีอันนั้นเด้
ถุงเท่าไหร่ ถุงละ10,000พี่น้อง ลูกชิ้นซื้อไปฝากลูกสาวยังมานำบ่แม่นน้องคอย
มาเอาของให้จะสีอะไรได้บ่
มาเอาของพี่น้องเดี๋ยวถามไปเบิ่ง สิได้หรือบ่ได้เนาะของมีแม่เพิ่นฝากมาให้ไป มาฮอดแล้วพี่น้อง เพิ่นกำลัง หากล่องให้อยู่เนาะ น่าสลาเข้าไปเอาเพิ่นกำลังหากล่องให้ ยาย เออ คุณแม่เพิ่นฝากของมาให้เนาะ นานทีได้เข้าเมืองเทื่อหนึ่งจักเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย คือว่า โอ้ย รถก็หลาย บ่ค่อยได้เข้าเมืองเนาะ 5 เดือนได้เข้าเทื่อหนึ่ง อ๋อ รถก็หลายอีหลีหลอ น่าสิเห็นแล้วแหละสงสัยเนาะ อันนี้คือเมืองสองคอนพี่น้อง เมืองสองคอน แขวงสะหวันนะเขตเนาะ เห็นแล้ว เดี๋ยวเอากล่องก่อนพี่น้อง ใช้ชื่อเจ้าน่ะนี่หล่านะ
นี่เราส่งต่อน้องสละบัดนี้เขามาเขียนว่า
เออ
แม่นสละบ่ครับแม่นชื่อหลาบ่โดย
เออ น้องสาวหล่าเนาะ ส่งต่อน้องสาวหล่าเนาะ หนักเติบได้กล่องนี่ เออ
ยาย คุณแม่ คุณแม่เฮ็ดจนเสียเส้น
บัดแล้วเพิ่นส่งบิลมาให้คือเก่า
เออ
ส่งไปให้เพิ่นเบิ่งไม่ได้เลย เสียไว้ทางไหน ใส่ทางหน้าบ่ หรือเจ้าสิถือเอา ได้นั่นแหละ มันจะเป็นหยัง ไปลุ้นพี่น้อง สิมีของไผแน่เนาะ มีหลายชื่อเติบในนี้น่ะเนาะ
เป็นสิบ
เป็นสิบ มีประมาณหลายชื่อเนาะ ไปลุ้น ไปลุ้นนำกันว่าไผแน่สิเป็นคนโชคดีได้ของจากคุณแม่เพิ่นทางกรุงเทพฯเนาะ กล่องก็หนัก หนักเติบอยู่ ปกติเฮาไปเอาแต่สายท่า มื้อนี้มาเอาในบริษัทเลย บริษัทเขาเจ้าเลย อยู่ในเมือง ปะ โอ้ มาเบิ่งแน่ ได้เสื้องามอีก
สบายดี
ไผซื้อให้เสื้องามนี่
ยาย
ยายทางใด อีลอยมีจักโตลูกละ บ่ ได้จักโตของเจ้าน่ะ สอง
เป็นยาโตหนึ่ง ส่งสองโต
ป๊าด โตคือได้หลาย แต่ข้อยคือบ่ได้จ้ะ ปันในตี้โตหนึ่ง ข้อยก็สิใส่
แล้วส่งผู้หญิงนะ
โดย
โอ้
ปันอยู่
ใหญ่อยากสิปันให้ มันใหญ่อยากสิปันให้
มันบ่ใหญ่แล้วเสื้อ มันสิใหญ่เป็นบ่ มีแต่คนแล้วสิใหญ่ไปเรื่อยๆ เออ อีลอยก็เอาไว้ให้น้องนำเนาะ น้องในท้องแม่ติงน่ะ เอาใช่บ่แพงเนาะ
หาเวียกได้เวียกได้ผู้หญิง
อีลอยอยากได้ผู้หญิงหรือผู้ชาย
หาน้องมาสลาชายกับผู้หญิง
โอ้แน่ใช่ว่าบ่อยากได้ผู้หญิงบ่สิเอาทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง
หมู่ขออีกคนหนึ่ง
อ้าวมีหมู่อีกคนหนึ่งอีก มันอยู่ในทางนั่นได้ลอยหม่องไปเอาของ
ฮะ
มันอยู่ในทางนะ หม่องอีลอยไปเอากับลุงหิมนะ
เฮ้อมันอยู่ขอทางทางพี่
ทางใด
ทางพี่
โอ้ยทางนี้ใช่ทางนี้มีแต่ต้นบักหุ่งนะ
อ๋อแม่นขอจะคอยไปหาแต่วัฒนานะมันอยู่ทางนี้หมูไปเอาของนั่น
มันอยู่ในทางนี้บ่
มันอยู่ทางซ้าย
มันอยู่ทางขวาลูก
ทางซ้าย
หืมไปแต่บ้านเฮานี่มันอยู่ทางขวา
อ๋อแม่น ไปหาแม่วัฒนามันอยู่น้ำครัว
ฮ่า ตกลงมันอยู่ทางซ้ายหรือทางขวา
ทางครัวทางซ้าย
อ้าว <laughs> ใช้ลูกชิ้นนะกินหมดแล้ว ใช่
กินไป ยัง บอกกิน
ข่อยกินเบิดแล้ว
ป้ากินมา
ดำ
เอ้าก็ชื่อมากินกับป้า ก็กินนำกัน
เจ้าพอเมาตั้งแต่เลือกตัวนั้นตัวนี้ห่วย กินเบิดแล้ว
นี่แหละพี่น้องกล้องผู้ไปรับมา
แกะเรียบร้อยแต่ว่ายังบ่ฮู้ว่าของไผเป็นของไผก็เลย
แกะเรียบร้อย เก็บ
เก็บเขาเบอร์โทรถามคุณแม่มา
นี่จะไปทำ
ฮู้แต่อันนี้ของหลานชาย
ยังได้นี่เบิดโอ๊ยไปดำหาตัว
กับขนม
ขนมให้ยาน้องมินี่
ตัวหน้าของเฮา
อันนี้ของน้องสลา
อันนี้นะเอียงอันนี้นะครีมบ่
ยาสะหัว
แม่
โอ้ งามเบิดไปแก้ส่งขยะออกไปลูกแก้ส่งขยะออกไป
สิแก้ออกเฮ็ดหยัง
ถอดออกป่ะ เออไปใส่ไปบุญ
เออเพิ่นสิใส่ใจบุญอีกสีกับสีม่วงอีกเนาะ สีกับสีม่วงอีก
ขอบคุณคุณยายหลายๆเด้อจ้า
ขอบคุณหลายๆคุณ
เอาตกลงหูนะบ่ได้เอามาให้ใช่เลยบ่
ใช่
ข้างนี้คือบ่เห็นมี มีเยอะ สนอยปัตตัน ไปแล้วพี่น้องนี่แหละ แกะออกมามืดแล้วไปเบิ่งในช่องน้องเสาหลาว่าของไผเนี่ยเนาะแต่ยังสละมุนอยู่ตอนนี้กำลังโทรไปหาคุณแม่เพิ่นผู้ฝากมาให้นะว่าเป็นของไผตัวใดสิมาให้เบิ่งเทื่อละโตเทื่อละโตเลย เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เขียนชื่อไว้เฮาก็เลยบ่จัก
กินให้เขากินแล้วก็
ไปแล้วพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ขอบใจสุขุสุขคนที่เข้ามาเบิ่งเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะช่องเขยหล่าสบายดี